สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
สวัสดีครับ วันนี้หลังจากทดลองใช้ mod มา สองสาม วัน ไม่พบปัญหานะครับ แล้วตอนนี้ก็มีวิธีแก้นะครับ ที่ตอนแรกบอกว่าตัวเกมมันเป็นภาษาอังกฤษ ตอนนี้เจอวิธีแก้แล้วครับ อ่า วันนี้ผมจะมาสอนลง mod นะครับ แล้วก็เป็นการแจก mod ฟรีด้วยนะครับ mod ฟรี V สอง นะครับ V สอง อันนี้แก้ไขดัดแปลง อ่า บางอย่างเรียบร้อยแล้ว วิธีนะครับ ขั้นตอนการลงก็ดาวน์โหลดไฟล์ที่ผมแจกไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ใส่ไว้ใต้คลิป หลังจากนั้นให้คุณเปิด Steam ขึ้นมานะครับ นี่ครับ กดตรงคุณสมบัติ แล้วก็กดไปที่หัวข้อไฟล์ภายในเครื่องนะครับ กดเปิดหา แล้วมันจะได้ อ่า แล้วหน้าต่างนี้จะเด้งขึ้นมาครับ ให้ท่านเปิดเข้าไปในโฟลเดอร์เกมนะครับ แล้วก็ให้แตกไฟล์ mod เอาไปไว้ในโฟลเดอร์เกมนะครับ แล้วมันก็จะได้โฟลเดอร์นี้ออกมา อันนี้เสร็จแล้วครับ การลง mod แต่มันยังใช้ไม่ได้นะครับ วิธีที่จะทำให้ mod ใช้ได้ก็คือ ให้ท่านกลับไปที่ Steam นะครับ ตรงคุณสมบัตินะครับ ให้ไปที่หัวข้อทั่วไปนะครับ แล้วก็เพิ่มนี่นะครับ เพิ่มคำสั่งนี้ครับ ขีด language แล้วก็เป็นชื่อโฟลเดอร์ที่เราเพิ่มมาเมื่อกี้นะครับ เป็น Dota ไทย แต่เราไม่ต้องใส่คำว่า Dota ครับ เราก็ใส่ไปขีด language แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ไทยนะครับ แค่นี้ก็จะใช้ mod ได้แบบไม่มีปัญหา สำหรับท่านใดที่ยังกังวล แต่ก็ทนความเรียกร้อง ทนหัวใจตัวเองไม่ไหวก็ลองเอา ไอ ดี ใหม่ สมัคร ไอ ดี ใหม่มาลองเล่นดูก่อนก็ได้ครับ เพื่อความสบายใจ แต่หลังจากที่ผมใช้มา สี่ห้า ไอ ดี ผมก็เปลี่ยนใช้ไปเรื่อยๆ สี่ห้า ไอ ดี ก็ยังไม่มีปัญหาว่าจะโดนแบนโดนอะไรนะครับ ก็ยังสามารถใช้ได้ปกติ สำหรับท่านใดที่ยังสนใจอยากทำอยากสั่งทำ mod อยากทำ mod แบบเกรียนๆไว้ใช้เองก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้เราสามารถทำ mod ให้ท่านได้แล้ว ก็ฝากขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันมา นี่นะครับ
ในค่ำคืนที่มีเพียงเฮาทั้งสองและดวงจันทร์
สามารถค้นหาแมปอะไรได้ปกตินะครับ
ข้อยยังจำวันนั้นที่เจ้านั้นบอกจะห่างไกล ตื่นขึ้นมาเท่านั้นค่อยคิดว่ามันเพียงฝันไป
ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการรับชมในวันนี้ขอบคุณครับ
อดใจ